กลับมาต่อตอนที่สามนะครับ ในตอนที่สามนี้นะครับ เราลองมาดูซิว่า AI นะครับ มันสามารถเข้าใจนะครับ ภาพไหม แบบไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบให้ AI ดูนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ Gemini ตัวเดิมนะครับ ตัวล่าสุดเลยนะ ในขณะที่ทำคลิปนี้นะครับ ผมจะออกคำสั่งบวกนะ เพิ่มไฟล์ แล้วก็ออกคำสั่งอัปโหลดไฟล์นะครับ โอเค จากนั้นตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอามาใช้นะ เป็นแบบโครงสร้างหลังคาครับ เปิดให้ AI ดู ก่อนอื่นผมจะถามมาเลย ภาพนี้คืออะไร ดูว่ามันเข้าใจไหม ภาพนี้คืออะไรนะครับ ปึ๊บเข้าไป อ่า โอเค เข้าใจหรือเปล่าว่าคืออะไรนะครับ ก็หวังว่ามันจะเข้าใจนะ อืม ใช้เวลาคิดนานนะครับอ่ะลอง drop down เมนูตรงนี้ดูนะ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะ เป็น อ่ะ โอเค มันเข้าใจแล้วครับ รู้ขนาดด้วย โอเค ก็มันจะบอกขนาดนะนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจหรอกนะครับ มันค่อนข้างจะดูภาพเข้าใจนะ มันบอกว่าอาเสเหล็กเนี่ยนะครับ เป็น อ่า อะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถามง่ายๆเลย ให้มันถอดแบบดีกว่านะครับ ผมถามเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคงไม่มีประโยชน์ให้มันดูแบบใช่ไหม เพราะว่าเราก็ดูได้อยู่แล้ว ดังนั้นผมถามตรงๆเลยว่า ความยาวของอะเสเหล็ก ตามแบบนี้จะต้องใช้เหล็กทั้งหมดกี่เมตร โอเค ถามดื้อๆแบบนี้เลย ไม่ซับซ้อนครับ คือผมยังมีความหวังนะว่าสักวันหนึ่งนะ AI มันจะมีการทำความเข้าใจภาพนะครับ ได้ดีขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งก็ตอนเนี้ยคือมันมันมันเริ่มละ มันเริ่มละ เริ่มเข้าใจละ แต่นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเนี่ย มันบอกว่า หาตำแหน่งและความยาวของอาเสเหล็ก คือคานหลักที่พาดตามแนวนอนตามภาพ อันนี้เข้าใจละ ซึ่งวางอยู่บนแนว grid line A และ D ความยาวของคานแต่ละเส้นจะเท่ากับระยะห่างระหว่างแนวแกนหนึ่งและสอง ซึ่งแบบระบุไว้คือหกเมตร ความหมายคืออะไรหกเมตร อันนี้คือหกเมตรครับ นี่เห็นไหมครับ จุดนี้คือหกเมตร จากหนึ่งไปสองเนี่ยหกเมตร อ่า นะครับ อันนี้เขาบอกหนึ่ง หนึ่งไปสองคือหกเมตร ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยมันก็มาถูกทางละ หาจำนวนเหล็กที่ต้องใช้ก็เอาหกไปคูณสี่นะครับ มันก็ต่อมาหก สี่ ยี่สิบสี่ท่อน <laughs> อย่างนี้เจ๊งครับ เพราะว่าอะไร มันคิดด้านเดียวเห็นไหมครับ นั่นความหมายคืออะไร เขาอะยังไม่เข้าใจนะบริบทของภาพนี้ว่าอาเสเนี่ยมันวิ่งหลายแนว คือถ้าเขาชี้ตรงไหนเขาก็เดาตรงนั้น ซึ่งจริงๆถ้าเขาเกือบถูกนะ ถ้าเขาบอกว่าหกเนี่ย ตอนนี้เรามี ในเนี้ยบอกอาเสเหล็กมีสี่ สี่ C ผมไม่รู้คืออะไรนะผมก็งงเหมือนกันนะ สี่ C นะเคยแต่ สอง C อันนี้คือ สี่ C นะอ่ะไม่เป็นไรจัดมาสี่อัน สี่ C หก C ยี่สิบสี่อันนี้ยี่สิบสี่ถูกไหมครับแล้วถ้ามันอ่านตรงนี้ได้มันบอกว่านี่คือ เจ็ดจุดห้า ก็ เจ็ดจุดห้า ไปคูณสี่แล้วคูณสอง เกือบได้ครับโอเคเนี่ยเพราะว่าภาพมันไม่เคลียร์ไงแล้ว AI มันยังไม่ ไม่มีความรู้พอแต่ถ้าเราลองเอาตัวอะไรที่มันแม่นๆดีไหมอย่างเช่นถ้าเราลองจินตนาการภาพจาก ทรี ดี ไหม โอเคสมมุติผมจะทำอาเสเหมือนกันนะแต่ผมจะลองมาทำภาพนี้ขึ้นมา อ่ะ ผมทำเอาเป็น เอาเหมือนเขาเลยแล้วกัน ตามแบบเลย นะครับเมื่อกี้คือหกคูณ เจ็ดจุดห้า หก อ่ะคลิกวางนะหก คอมมา เจ็ดจุดห้า ไม่น่าใช่อ่ะไม่เป็นไรผมทำ ทำแบบผมเองแล้วกันอ่ะเอาผมเอาเป็นแปดคอมมาหกแล้วกัน อ่ะแล้วผมก็จะมี ตัวนี้ขั้นกลางนะตัวนี้ขั้นกลาง ปึ๊บ อ่ะ C อ่ะเอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้ผมเอาผมเอาง่ายๆนะไม่เป็นไรครับอย่างนี้ ผมปรับ top view camera parallel แล้วปรับไป top view โอเคแล้วผมจะใส่ dimension ละ นี่ ใส่เข้าดูเลยว่า มันเป็นยังไงระยะ เข้าใจไหมครับคือผมจะใส่ให้เขาดูเลยว่า ระยะเนี่ย เท่าไหร่ อ่ะ แล้วผมลบตรงนี้ทิ้งไปนะ โอเคผมจะส่งเข้าไปให้เขาเลย โอเค คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเขาว่า เส้น สีน้ำเงิน ทั้งหมดในภาพนี้ คืออเส ช่วยวัดความยาวทั้งหมดด้วย อ่าโอเคก็ระหว่างรอ AI ครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่ายาวเท่าไหร่เราคลิกรัวๆนะใน SketchUp นะครับไปที่ Entity Info นะ มันบอกว่าทั้งหมดคือ สี่สิบสอง เมตร โอเคเรามาดูกันซิว่า AI เนี่ยมันเดาถูกไหมว่าเท่าไหร่คำตอบ คำตอบคือ สี่สิบสอง เมตรครับพระเจ้า ถ้าเราบอกละเอียดมันตอบได้ครับและนี่แหละครับคือเหตุผลว่าเฮ้ยใครจะมานั่งทำงานไม่มี AI อีกแล้วใช่ไหมครับทุกคนและนี่คือหลักการทำงานทุกคนเริ่มเห็นใช่ไหมว่าทำไมผมนำ SketchUp เข้ามานะทำงานแล้วก็ AI แล้วทำเป็น บิม ครับเดี๋ยวเราต่อไปนะคลิปต่อไปเรามาดูการทำงานที่มันละเอียดมากขึ้นนะ AI เนี่ยไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับ